น้อย ฉันคนนี้ต้องมาโดนเจ้าพวกนี้ จัดการเหรอ
とは。
สมน้ำหน้า ไม่น่าเชื่อว่าเจ้ากาคารอต จะทำถึงขั้น ทิ้งชีวิตตัวเอง เจ้าโง่เอ้ยส่วนโกคูน่ะคืนชีพได้ในทันทีเลย
できるんだ。
เออ อะไรนะ ดาวดวงนี้น่ะ มีสิ่งที่เรียกว่าดราก้อนบอลอยู่
ものがあるんだ。
ถ้าใช้ขอพร ไม่ว่าปรารถนาอะไรก็เป็นจริง แม้แต่ขอให้ชุบชีวิตคนที่ตายไปแล้วได้ อิเจ้าบ้าเอ้ย แต่แต่ ได้ฟังเรื่องนั้นก็ดีเลย สถานการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมานี้ ได้ ส่งสารไปยังพรรคพวกของฉันทั้งสองคน ที่อยู่ในอวกาศอันไกลโพ้นแล้ว พวก พวกเขารู้ว่าฉันโดนเล่นงาน ก็จะต้องมาที่นี่อย่างแน่นอน และ แล้วสองคนนั้น จะมาที่นี่เมื่อไหร่กัน หนึ่งปี อีกเพียงหนึ่งปีข้างหน้า หนึ่งปี นักรบที่แข็งแกร่งกว่านี้จะมาอีกสองคน คราวหน้า พวกแกมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเอาชนะได้เพียง ศูนย์ หนึ่งปี ภายในหนึ่งปี สนุกให้เต็มที่ละกัน
楽しんでおくんだな。
ตุย หืมเสียงอะไร อ๋อ ยานครับ คนที่มาถึงคือพวกผู้เฒ่าเต่าและคุริลิน พิกโกโลอธิบายสถานการณ์ที่ผ่านมาให้แก่พวกเขา เรื่องการต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตายกับลาดิส ชาวไซย่าคนใหม่และโกคู เนาะอย่างนี้นี่เอง
そういう
เรื่องมันก็แบบนี้แหละ
悟空
โกคู
悟空ってばお前らしくないぞ。
นี่โกคู รู้สึกเป็นนายเลยเข้มแข็งไว้นะ
しっかりしろ。
เอ๊ะ คุริลิน ความตายมัน น่า น่ากลัวจังเลยนะ
ま、
เนี่ย
まあな。
ก็ใช่นะสิ
でも安心しろ。
แต่ว่าไว้ใจได้เลยแต่ชุบชีวิตให้ทันทีเลยละ
すぐに生き返らせてやっから。
ฝากด้วยนะ เออเรียบร้อยฮะตัวอีกคนโกคูฮะหายตัวไปแล้วงั้นเหรอ
そうか。
ฝีมือพระเจ้างั้นสินะ
神のやつの仕業だな。
อืม
し、
แต่แต่ว่าถ้าเป็นพระเจ้าก็น่าจะไว้วางใจได้อยู่หรอก
しかし、神様じゃったら安心してよかろう。貴様らはドラゴンボールを探せ。
พวกแกต้องออกไปตามหาดราก้อนบอลอย่างพระเจ้าน่ะ
神のやつとて命を蘇らせるほどの力はない。
ไม่ได้มีพลังขนาดที่จะชุบชีวิตได้ แต่ว่าข้าจะรับฝากลูกชายของซุนโกคูเอาไว้ก็แล้วกัน
だが、その孫悟空の息子は、この俺が預かる。な、
อะ
何？
อะไรนะเอ๊ะ
嘘だろ。
ไม่จริงใช่ไหมคิดจะทำอะไรนะ
どうするつもり。
เจ้าเด็กที่ชื่อโกฮังนี่
このご飯とかいうガキは、
ถ้าฝึกวิชา
訓練次第で強力な戦力になる。
จะเป็นกำลังรบที่แข็งแกร่งมากเลยล่ะเพื่อรับมือกับการโจมตีของชาวไซยะทั้งสองคนที่จะมาในอีกหนึ่งปีข้างหน้าเราจะไปต้องใช้พลังของเขา
一年後にやってくるという二人のサイヤ人を迎え撃つには、そいつの力がいる。
ดังนั้น
そのためには、この俺が鍛えてやるしかなかろう。孫悟空が蘇ったら、
มีเพียงข้าที่จะฝึกวิชาให้ได้ บอกซุนโกคูด้วยว่าถ้าคืนชีพแล้ว
楽しみに待っていると伝えておくんやな。
ให้รอดูได้เลยโอเคสวัสดีเหล่าสาวกดราก้อนบอลทุกคนด้วยนะครับผมกับผมผมมาเกตอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Dragon ball Z Kakarot ใน part ที่สามแล้วนะครับในขณะนั้นณดวงดาวแห่งหนึ่งในอวกาศที่อยู่ห่างไกลจากโลก
その頃、地球よりはるか彼方の宇宙のある星で。
เจ้าราดิสตายแล้วน่าสมเพชซะจริงๆ
情けないやつだ、まったく。
แต่ว่ามันพูดถึงอะไรที่น่าสนใจดีนะเกี่ยวกับดราก้อนบอลไม่ว่าจะขอพรอะไรก็จะได้สมปรารถนาเอาละไปกันเถอะชุบชีวิตให้ราดิสได้สินะอย่าพูดเป็นเล่นนะ
面白いことを言っていたな。ドラゴンボール。どんな願いでも叶うらしいぞ。冗談言うな。
เจ้าตัวและประโยชน์นั่นน่ะไม่จะไปอีกแล้วล่ะ
あんな役に立たんやつはもういらん。俺たちがこのまま年老いもせず永遠の命
ถ้าพวกเราไม่แก่ไม่เฒ่า มีชีวิตเป็นอมตะล่ะเป็นยังไง
ってのはどうだ？
ได้สนุกกับการต่อสู้ไปตลอดกาลเลยนางนี่นี่เองก็ดีนี่นะ
永久的に戦闘を楽しめるぞ。二人はドラゴンボールを使い
ทั้งสองคนบินมุ่งหน้าสู่โลกโดยหวังจะใช้ดราก้อนบอล
永遠の命を手に入れるため地球へ向けて飛び立つのであった。
เพื่อขอพรให้ชีวิตเป็นอมตะ Loading ครับรอสักครู่หนึ่งในขณะที่ชาวไซย่าที่เป็นตัวอันตรายสองคนออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังโลกส่วนโกคูที่ตายจากการต่อสู้กับราดิสถูกพระเจ้าแห่งโลกนำตัวไปยังทางเข้าปรโลกและนี่ไข่แล้วเนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย <laughs> ดังนั้น
というわけで
จึงอยากให้ฝึกวิชา
修行させたく
ก็เลยพามาทั้งตัวนะครับ
生身のまま伺ったわけです。
หากจอมมารราชาเอ็มมา
どうかエンマ大王様、
ได้โปรดอนุญาตให้เจ้านี่ไปหาท่านไคโอด้วยเถิด
こやつを海王様のもとへ伺うことをお許しくださいませ。
อืม อย่างนี้นี่เอง คนที่สามารถขึ้นสวรรค์ได้นะ กับเสี่ยงที่จะไปหาท่านไคโอผ่านถนนงูที่มีระยะทางถึงล้านกิโลงั้นเหรอ ครับ ก็ได้ ถ้าอยากไปขนาดนั้น ก็จงไปหาท่านไคโอเถอะ แต่ว่ามันเป็นเส้นทางที่อันตรายมากนะ ขาดมีเพียงข้าเท่านั้นที่เคยผ่านทางในรอบหนึ่งร้อยล้านปีนี้นะ เตรียมใจไว้ให้ดีล่ะ
結構厳しいんだな。
คงจะโหดน่าดูสินะ เข้าใจแล้วล่ะ ว่าแต่ว่า
オラのちょっと前に
เมื่อกี้ก่อนที่ฉันจะมา มีคนที่ชื่อราดิสมาหรือเปล่า
ラディッツっちゅうやつが来た。
อ๋อ มาสิมา เจ้าน่าตกนรกแน่นอนอยู่แล้วล่ะ เขาไม่อาละวาดเหรอ
か？
อาละวาดสิ อาละวาดซะใหญ่เลย แต่ข้าก็ควบคุมเอาไว้ได้ เอ๊ะ นายนี่แข็งแกร่งนี่นะ เอ๊ะ ตะกี้เรียกว่านายเหรอ นี่ข้า จอมราชาเอ็มมานะ ใหญ่กว่าพระเจ้าในโลกนี้อีกนะ เข้าใจหรือเปล่า แปลว่าแข็งแกร่งมากใช่ไหมล่ะ
要するにすげえ強えってことだろ？
ไม่เข้าใจอะไรซะเลย แน่นอนมันข้าแข็งแกร่งอยู่แล้ว แต่ถ้าหัวไม่ดีด้วยก็ทำหน้าที่นี้ไม่ได้หรอกนะ ความสามารถทางธุรการเป็นสิ่งสำคัญ ธุรการเหรอ ดีละ จะใช้โอกาสนี้ละ ข้าจะให้เจ้าเล่นเกมตอบคำถาม เพื่อจะได้เข้าใจเกี่ยวกับงานของข้า ฮะ ฉันรีบอยู่นะ
オラ急いでんだけどな。
งั้นก็ไม่ได้ ถ้าแสดงท่าทีแบบนั้นน่ะ ก็ไม่ให้เข้าพบท่านไคโอไม่ได้หรอก ฮะ ไม่เอานะ
わ、
เข้าใจแล้ว
わかった。
เล่นเกมตอบคำถามก็ได้
クイズやるよ。
เข้าใจซะตั้งแต่แรกก็หมดเรื่อง เอาเถอะ งานก็เริ่มแล้วนะ ถ้าตอบไม่ถูกทุกข้อจะไปต่อไม่ได้นะ ลาดิสไปที่ไหน ไปนรกครับ กดไปเลย อืม ถูกต้อง เพราะว่าอาละวาดไปทั่วดาวต่างๆนะสิ ก็ต้องตกนรกอยู่แล้วล่ะ แทบจะไม่มีใครที่อาละวาดได้ถึงขนาดนี้เลย เอาละงั้นคำถามต่อไป ใครยิ่งใหญ่กว่ากัน จอมราชาเอมม่ากดไปเลยครับ
正解。
ถูกต้องแน่นอนอยู่แล้วข้ายิ่งใหญ่กว่ามาโขอยู่แล้วล่ะ
当然だな。わしの方がずーっと偉いんだ。
ใช่ไหมพระเจ้าแห่งโลก
なあ、地球の神。
は、はい。
เฮ้ครับ
その通りでございます。
ถูกต้องตามนั้นเลยครับ
よし、
เอาละงั้นคำถามต่อไป
それでは次の問題だ。
คนตายที่ได้รับการตัดสินที่นี่คือมนุษย์โลกเท่านั้นอืมไม่ใช่ครับมนุษย์ต่างดาวด้วยนะกดไปเลย
その通り、正解だ。
ถูกต้องตามนั้น ไม่ว่าใครตายแล้วจะต้องมาที่นี่เหมือนกับพี่ชายของเจ้าไง
何者だろうが死ねばここに来る。お前の兄がそうだったようにな。
งั้นคำถามต่อไป
では次の問題だ。
มีวิธีที่ทำให้คนที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่หรือไม่มีครับไม่เลวนี่
やるのう、正解じゃ。
ถูกต้อง เจ้าสิ่งที่เรียกว่าดราก้อนบอลนี่มันจริงๆเลย
ドラゴンボールというやつには参るわい。
มันทำให้งานที่ข้าทำเสร็จไปแล้วครั้งหนึ่งเป็นโมฆะ
一度やったわしの仕事がなかったことになるんだからな。
จริงๆเลยใครกันนะที่สร้างมันขึ้นมาเนี่ย
まったく誰が作ったのかのう。
ใช่ไหมพระเจ้าแห่งโลก
なあ、地球の神よ。
เอ๊ะคือว่า
それはその、
ขออภัยครับ
申し訳ございません。
เอาเถอะช่างมันไปคำถามต่อไปกันเลยที่เป็นคำถามที่เท่าไหร่แล้วเออเดี๋ยวข้อห้าครับเอ้า
次の問題に行くぞ。残念だが不正解だな。
เสียใจด้วยตอบผิด
え？
เอ๊ะหืม
今ご問目だぞ。
นี่เป็นคำถามที่ห้าไม่ใช่เหรอ ว่าไงนะหนึ่งสองสามอ้าวเอ๊ะข้าทดสอบเท่านั้นเองฮะจริงก็ได้วะเนี่ย
ちょっと試しただけだ。わしの過ちを見抜けるかどうかという。
<laughs> ว่าเจ้าจะมองข้ามความผิดพลาดของข้าหรือเปล่า
そ、それが真の五問目だったのだ。
แต่นี่เป็นคำถามที่ห้าจริงๆนั่นแหละแก้ตัวแบบนี้ไม่ไหวเลยนะครับ
さすがにちょっと厳しい言い訳ですな。
อืม
聞こえたぞ、地球の神よ。
ได้ยินนะพระเจ้าแห่งโลก ตายเมื่อไรจะส่งนรกเลยดีไหมฮะ
お前が死んだら地獄行きにしちゃおうかな。
เออยกโทษให้ด้วยนะครับหูนรกสมชื่อจริงๆ
お許しください。さすが地獄耳。なんちゃって。
บุกนายมันมีรสนิยมเอาซะเลย
何のセンスないの。
ฮะ
まあええわい。
เอาเถอะ อนุญาตให้ไปหาท่านไคโอก็ได้
海王様のところに行くことを許可してやろう。
お、
โอ้
サンキュー、
thank you ลุงยมบาลเจ้า
エマロちゃん。
お前、やっぱりわしを尊敬しとらんな。
นี่ไม่เคยเคารพข้าเลยนะ
そ、
เอ๊ะไม่ใช่อย่างนั้นนะ
そんなことねえよ。
นะครับเอาเถอะนะ
ねえです。
ええわい。
เดี๋ยวเรียกไปหาท่านไคโอสักทีสิ
さっさと海王様のところへ行ってこい。
เจอกันนะ
ではな、
สู้ๆนะ
頑張るのだぞ。
あ、
อ่ะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ
よくわかんねえけんど、
แต่จะไปหาคนที่ชื่อท่านไคโอนั่นน่ะเหรอ
その海王様っちゅう人に会ってくるわ。
โอเคได้ soul emblem ของทั้งสองคนมานะครับผมพระราชาเอมมาแล้วก็พระเจ้านั่นเองนะฮะพระเจ้าของโลกนี้นะครับผมเอาละ ตัดไปหาใครเอ่ย เจ็บคอมากเลยเนี่ย <laughs> ภาคท่านเอ็มมาเนี่ยโคตรเจ็บคอเลย <laughs> หืมอ๋อ ตัดมาที่ทางฝั่งพิกโกโลเนาะ นี่อยู่นี่เองครับ กับลูกชายของโกคูนะซุนโกฮัง นี่ ลืมตาตื่นสักทีสิ
いい加減に目を覚ませ、
ลูกชายของซุนโกคู
孫悟空の息子よ。
อ่า ตื่นแล้วนะ อืม เอ๊ะ ก็ใครน่ะ
いいか、
นี่
俺の話をよく聞け。
ฟังข้าดีๆนะ อย่างแรกพ่อเจ้าน่ะตายไปแล้ว
まずお前の父は死んだ。
จำได้บ้างใช่ไหมล่ะ
少しは覚えているだろう。
เขาสละชีวิตตัวเองเพื่อล้มเจ้านั่น
あの男を倒すために犠牲になったのだ。
คุณพ่อ <laughs> ร้องไห้นะ พระพ่อจะรวบรวมดราก้อนบอล
悟空のやつは仲間がドラゴンボールを集めてきっと生き返らせるはずだ。
ทำให้เจ้าโกคูคืนชีพได้แน่ๆ แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น
しかし問題はそんなことではない。
เราจัดการลาดิสได้แล้วก็จริง
ラディッツは何とか始末はしたが、
แต่ในอีกหนึ่งปีจากนี้
一年後に奴よりもっと恐ろしい仲間が二人やってくるらしい。
จะมีพรรคพวกอีกสองคนที่แข็งแกร่งกว่าจะมาที่นี่ ถ้าเป็นอย่างนั้น
そうなったら
ต่อให้ซุนโกคูคืนชีพ
孫悟空が生き返ったところで俺と奴だけではまるで勝ち目はない。
แต่ข้ากับซุนโกคูไม่มีทางเอาชนะได้ เราจำเป็นต้องใช้พลังของเจ้า
お前の力が必要だ。
จงฝึกวิชาเพื่อจะรู้การต่อสู้
修行で戦術を身につけ、
แล้วปกป้องโลกนี้ไปด้วยกัน
共にこの地球を守れ。
ตอน โกฮังคือไพ่ตาย
切り札はご飯。
เริ่มการฝึกพิเศษเพื่อการอยู่รอด
サバイバル特訓開始。
ไม่ ไม่จริง ผมน่ะ ต่อสู้ไม่ได้เลยนะ อย่าพูดจาเลาะแหละสิ
だだら抜かすな。
ข้าคนนี้จะสอนวิธีการต่อสู้
この俺が戦い方を叩き込んで
แล้วเอาให้เจ้าเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดเอง
最強の戦士にしてやる。
เข้าใจนะ
分かったな。
ฝึก ฝึกวิชา หรอ ต้องทำอะไรบ้างเหรอ
たった一人
ลองใช้ชีวิตเอาตัวรอดที่นี่เพียงลำพัง
ここで無事に生き延びてみろ。
ห้าหกเดือนผ่านไปแล้ว
ろっかげつ経ったらお前が無事に生き延びていたら戦い方を教えてやる。
เจ้ายังปลอดภัยดี ข้าจะสอนวิธีต่อสู้ให้ เจอกันนะ
じゃあな。
อะเดี๋ยวก่อน ผมกลัว อย่าทิ้งผมไปสิ <laughs> แง่แล้วนะ ร้องไห้เลยทีเดียว เอาละได้บังคับโกฮังนะครับผม การเอาชีวิตรอดของโกฮัง โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ หิวแล้วอ่ะ โอ้ น่าสงสาร โอเค หิวจังเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอันนี้หรือเปล่าเนี่ย สมุนไพรนะฮะ ไม่ใช่ของกิน <laughs> สมุนไพรมันก็กินได้แหละ แต่แบบเอาพวกผลไม้ดีกว่านะฮะ โอเค มีเรืองแสงอยู่ตรงนี้อีกอันนึงครับ กลัว กลัวจังเลยอ่ะ เออ รู้แล้ว รู้แล้ว โอเค cutscene ครับ อืมไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ย ไดโนเสาร์ เจอตัวแล้วเย่แล้ว น้ำลายยืดด้วย ว้าว อ่าช่วยด้วยใครก็ได้โอ้ย เอาพลังแฝงเฮ้ยหลบได้ อ้าวไดโนเสาร์งงครับหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหยัดแค่โคตรสูง อะ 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 แง่ ลงไม่ได้ <laughs> ตายแล้ว ตัดมาที่พิกโกโลครับนี่นั่งสมาธิอยู่เลย น่าจะได้บังคับพิกโกโลนะฮะ
ち、
เจ้าเด็กนั่น
あのガキめ、
คงไม่ได้ตายไปแล้วสินะ
早速くたばっていないだろうな。
โอเคได้บังคับพิกโกโลครับท่าไม้ตายของพิกโกโลระเบิดลำแสงมารแต่ผมติดคำว่าลำแสงพิฆาตมารมากกว่านะฮะเมื่อเนื้อเรื่องหลักดำเนินไปจะมีการเรียนรู้ท่าไม้ตายทั้งการเรียนรู้ตามเนื้อเรื่องหรือเรียนรู้สถานฝึกวิชาหากไม่ติดตั้งพาเลทท่าไม้ตายจะไม่สามารถใช้ได้ถ้าเรียนรู้โอเคถ้าจะตายกับเรื่องแค่นี้ก็ว่าเจ้านั่นแค่ตัวกระจอกในระดับนั้นไง
これでくたばるようだったら、それだけのガキだったということだ。
เอาละกดบินยังไงวะผมลืมแล้ว <laughs> โอเคบินอย่างนี้ แล้วก็เอ่อกดพุ่งอ๋อโอเคไป พุ่งไปเลยครับ ระหว่างทางเก็บเหรียญไปด้วยนะเอาอะไรเนี่ย เอ๊ะมินิเกมเหรอ อัญมณีเวลาเป็นอัญมณีแซชนิดหนึ่งเมื่อแตะมันอัญมณีแซจะปรากฏขึ้นอัญมณีแซปรากฏขึ้นจะหายไปภายในเวลาที่กำหนดและอัญมณีแซหายากจะปรากฏตัวขึ้นใช้วิชาเหินฟ้าและการหมุนตัววูดเปลี่ยนทิศทางโอเค ไปกันเลยวู้ฮู้ อย่างนี้แหละแอคชั่น อาร์ พี จี ของจริง นี่มันก็พลังอันล้นเปี่ยมเชียว
これは凄まじい気の塊だ。おお、
โอ้
なんというパワーだ。ち、なんで俺様がこんなことを。
พลังอะไรกันนี่ ทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วย อะไรบ่นอะไรเนี่ย <laughs> บ้าบอ โอเคเดี๋ยวมาอ้าว เอ๊ะหุ่นยนต์เหรอ
ち、
มีตัวประหลาดอยู่
妙なのがいやがる。
มันคงจะหนักไปสำหรับเจ้านั่นในตอนนี้สินะ
今のあいつには荷が重いか。
ดูเหมือนว่าจะต้องจัดการเองแล้วสินะ
始末するしかないようだな。
โอเคต้องจัดการเจ้าหุ่นยนต์พวกนี้ครับ โอเคมีทั้งหมดสามจุดเนาะเดี๋ยวก่อนนะ ข้างล่างนี้กดลงโอเค มาเลย เข้ามากันเลยพวกหุ่นยนต์ วู้ฮู้ไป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 เฮ้ยเฮ้อ อ้อทีไปแล้วตามด้วยเอ่อคลื่นมาระเบิดแล้วตามด้วยคลื่นพลังต่อเนื่องอย่า กดปล่อยไงวะ <laughs> กดปล่อยไม่เป็นนะฮะเดี๋ยวก่อนนะเอ่อต้องรอเหรออย่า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  หรือว่ามันต้องกดปุ่มอะไรสักปุ่มหนึ่งผมไม่รู้โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบกันลบกันโอเคมาต่อยต่อยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเรียบร้อยแตกครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกัน อ่ะหมัดมันรัว มาสิแล้วตามด้วยหัดมาระเบิด มา เดี๋ยวก่อนนะเอ่อพลังขึ้นต่อเนื่องอย่า อ๋อต้องกดอนาล็อกขวาโอเคเข้าใจละ โอเคแรง เอส ครับนี่นะฮะอัญมณี Z ทั้งสีเขียวและสีรุ้ง โอเค พวกกระจอกมาทำให้ยุ่งยาก
雑魚が手間を取らせやがって。
โอเคเดี๋ยวก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อ ใส่ท่าก่อน เดี๋ยวก่อนนะโอเคใส่เรียบร้อยแล้วครับผมระเบิดลำแสงมารหรือลำแสงพิฆาตมารนั่นเองฮะที่ผมชอบพูดนะฮะ <laughs> พอดีติดจากช่องเก้าการ์ตูนมานะครับผมผมก็เลยแบบเออฟังแล้วมันติดหูมากกว่านะฮะลำแสงพิฆาตมารเท่นะระเบิดลำแสงมารมันดูแปลกๆไงไม่รู้นะฮะ โอเค แค่นี้แหละพร้อมแล้วไป ลำแสงพิฆาตมารอ่าอย่างเท่ เอาละ ไปลุยกันต่อเลยครับไปวิ่ง แล้วก็อยู่ไหนเนาะ เอ่อ ตรงนี้เหรอ โอเคประโยคเดิมนะฮะ
雑魚がいるようだな。
นี่จุดสีแดงตรงนี้ แล้วก็ขึ้นข้างบน เอาละเข้ามาเลย มาต่อยต่อยต่อยเฮ้ยเยอะ ที่ไป เอาละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดมา เฮ้ยหลบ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 มันจะยิง missile มาครับตีหลบได้จ้ามาสิมาสิลำแสงพิฆาตมารโอ้โหเต็มเต็มเลย <laughs> มาพุ่งเข้าไปต่อยต่อยต่อยเฮ้ยโอ้โหมันหมุนเดี๋ยวก่อนนะมาโอ้โหยิงอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกันตีตีตีเฮ้ยเจ้าเอ้ย อ่าโอ้โหอะไรวะ อ่าหัดมารรัวอืม กดบีครับเอียทีไปแล้วตามด้วยลำแสงพิฆาตมาร โอ้ย เดี๋ยวก่อนสิไอ้แฟนนี่ไอ้ไอ้ เชื่อ ลำแสงพิฆาตมารปิดสวยวู้ แรงเอส เฮ้ย เฮ้ยสนุกใช้ได้นะเล่นพิคโคโลอ่ะ โอเคจุดสุดท้ายครับเอ่อนู่นฮะบูทไปเลย แล้วก็ลงมา อยู่ตรงนี้เองนะ เอาละ กลุ่มมอนตัวสุดท้ายครับลุยกันเลย มาต่อยต่อยต่อยเฮ้ยเจ้าทีบไป โอเคเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันกันหลบกันฮะอย่า โอเคต่อยต่อยต่อยโอ้โหหลบไม่ทันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะยิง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 ต่อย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 อ๋อ เว้ยเลย โอ้โห อ่ะหักมารรัวแล้วตามด้วยพลังคลื่นมาระเบิดโอเคไอตัวนี้อย่า พลังคลื่นต่อเนื่องอย่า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  อย่าโอเคอีกตัวหนึ่งครับพลังคลื่นต่อเนื่องอย่า อย่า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 มาเสริมทำไมล่ะเฮ้ยมาต่อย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 เฮ้ยเชื่อโอเคแต่ครับนี่ไง finish โอเค เคลียร์หมดแล้วครับผม เรียบร้อย
終わりだ。
เอาละเจ้าเปียขี้แยนั่นจะเป็นยังไงบ้างนะ
さて、あの泣き虫のクソガキはどうなっているか。追い詰められて
ถ้าถูกกดดันแล้วดีขึ้นมาหน่อยก็คงจะดีสินะ
少しはマシになっているといいがな。
โอเคเดี๋ยวเราไปหาโกฮังกันเลยครับผมไป วู้ฮู้ โอเคถึงแล้ว นี่ หิวแล้ว หิวแล้วนะ เจ้าเปียกเอ้ย
あのクソガキ。だが
แต่การที่จะต่อสู้กับชาวไซย่ายังถือว่าพลังยังไม่มีพอ
サイヤ人どもと戦うには戦力がまるで足りん。
คงต้องเดิมพันด้วยพลังที่ซ่อนเร้นของเจ้านั่นเท่านั้น
あいつの潜在能力にかけるしかない。
ชิ
ち、
ครั้งเดียวเท่านั้นนะ
一度きりだ。
จะหาของกินให้แค่ครั้งนี้เท่านั้น
今回だけは食い物を恵んでやる。この辺りにありそうな食い物は
ของกินที่พอหาได้อยู่แถวนี้ มีแค่แอปเปิลสินะ
リンゴくらいか。
โอเคเดี๋ยวลองไปหาแอปเปิลดูนะครับผม อืมตรงนี้ใช่ไหม นี่เนาะโอเค แล้วก็วิ่งไปเลยครับ ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจ โอเค เอ้าไม่ใช่เหรอ ยังมีอยู่ไหมอ๋อ
どこにある？
เอ่อ ยังไงวะ ตรงนี้ไงมันก็มีแอปเปิลอ่ะ หรือว่าต้องตี เอ๊ะแปลกเลยเนี่ย
うん。
อืม อาการไม่ค่อยดีเลยเอ๊ะ
調子が出ん。この辺りか。
แถวนี้เหรอ อ๋อได้แล้วหนึ่งลูกฮะ ต้องอยู่พื้นที่สูงๆเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ต้นไม้สูงๆใช่ไหม อืม สักครู่นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่เหรอ สีทองตรงนี้ หาได้เท่านี้ก็คงพอแล้วเหรอมั้ง
これだけあれば十分だろう。
อ๋อได้ครบแล้วครับงั้นไปหาโกฮังกันเลย เอาละวูดไป วู้ฮู้ฮู้ชอบเหินฟ้ามากเลยเนี่ย โอเคถึงแล้วครับ Loading รอสักครู่หนึ่ง โอเคตอนกลางคืนเลยทีเดียวเชียว เกลือจังเลยหิวแล้ว อ่ะมาแล้ว แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลตกอยู่ โชคดีจัง พิกโกโลก็ดูอยู่ห่างๆนะ หืม เอ๊ะ นี่เวลากลางคืนแต่ทำไมสว่างจังเลยอะ ฮะ พระจันทร์เหรอ ว้ากลมบักเลย ผมเพิ่งเคยเห็นพระจันทร์เต็ม ดวง ฮะ ฮะ อะไรอะ อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวโกหังแปลงร่างเป็นลิงยักษ์ เฮ้ย เอ้าต้องสู้โกหังเลยเนี่ย อะไรกันเนี่ย
何
บ้านะ
バカな
แปลงร่างงั้นเหรอ
変身だと。
นี่คือพลังของชาวไซย่างั้นเหรอ
これがサイヤ人の力なのか。
มาเพื่อพลังรั่วอย่างอาจจะ เยี่ย โอเคพูดกันไปมาต่อยต่อยเฮ้ยเยอะ เอ้ยบ้าอะไรกันเนี่ย ทำไมเจ้าเด็กนั่นถึงกลายร่างเป็นลิงยักษ์ล่ะ เอาละ limit break โอเค ไอ้บ้าเฮ้ยต่อยไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดกันไปมาต่อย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 แล้วตามด้วยลำแสงพิฆาตมันอาละวาดซะเต็มที่เลย
いや、
อย่างนี้ก็ไม่ฟังเราแล้วนะสิ
これではこちらの声など届くまい。
โอเค ว้ากำลังอยู่แล้วเฮ้ย
とんでもない。
พลังมหาศาลจริงๆการโจมตีของข้า
俺の攻撃は効いていんのか。
ได้ผลไหมนะ อ๋อช้าไปครับโอเคต่อยต่อยต่อยเอ้ย เดี๋ยวก่อนเลยกันเฮ้ย โอ้ยโดนโดนโดนอือหือเฮ้ยยิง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 โอเคลำแสงพิฆาตมัน แล้วตามด้วยขึ้นพลังรั่วโอเคเตรียมพร้อม หยุดได้แล้วเจะเด็กบ้า
いい加減にしろ、クソガキめ。
อย่างนี้เป็นไงเรียบร้อยครับ
これでどうだ。
วู้ แรง S Level up ครับวู้สูงใช้ได้เลยนะครับเนี่ย cutscene ครับ ยิงมาเราจากป่าครับ อืมอะไรกัน เฮ้ยลบ อือหือยัดแค่ ของทลายล้างมหาศาลจริงอย่างนี้โลกคงได้พังทลายก่อนที่พวกชาวไซย่าจะมาถึงแน่ ในเวลาที่พระจันทร์เต็มดวงคือเวลาที่พวกเราชาวไซย่าจะได้ออกฤทธิ์อย่างเต็มที่ยังไงล่ะ
そうか、
งั้นเหรอพระจันทร์เต็มดวงงั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวพิกโกโล
満月だ。
หายไปซะเฮ้ยเดี๋ยว ยิงพระจันทร์ เฮ้ยจะไม่ส่งผลกระทบกับโลกเหรอ เฮ้ยไม่นะพระจันทร์โอ้โหไม่มีอีกแล้วน้ำขึ้นน้ำลงนะ พระจันทร์เป็นตัวกำหนดเลยเออ กลายเป็นเด็กแล้วฮะ แต่พระจันทร์นี่สิ เออแปลงร่างเป็นลิงยักษ์กางเกงไม่ขาดได้ไงวะเนี่ย เออ แย่ละพระจันทร์แตกคือพระจันทร์มันมีผลกับโลกมากเลยครับอย่างน้ำทะเลเกิดน้ำขึ้นน้ำลงอะไรอย่างนี้แล้วก็ทำให้เกิดฤดูกาลด้วยแต่ตอนนี้พระจันทร์แตกเรียบร้อย
ま、
ไม่น่าเชื่อว่าจะแปลงร่าง
まさか変身するとはな、サイヤ人の血か。
เรื่องของชาวไซย่างั้นเหรอ ดูเหมือนว่าการแปลงร่างต้องเป็นช่วงพระจันทร์เต็มดวงและต้องมีหางด้วยสินะ
変身するには満月と尻尾が必要らしい。
ตัดหางออกเลยดีกว่า
尻尾も取ってしまうか。
เรียบร้อยฮะ
服と剣ぐらいはサービスしてやるか。
แถมชุดกับดาบให้ด้วย นี่เป็นชุดให้ข้าต้องไปฝึกวิชาของตัวเอง
俺は自分の修行をせねばならん。
ไปละ
ジオ行くぞ。
ถ้าเจ้าเอาตัวรอดที่นี่ได้ภายในหกเดือนแล้วก็
貴様がろっかげつの間、ここで無事生き延びることができたなら、
ท่านพิกโกโลคนนี้จะฝึกวิชาพิเศษสุดโหดให้ตัวต่อตัว
このピッコロ様直々に地獄の特訓をしてやろう。
ขณะที่ทำให้คิดว่าตายซะจะดีกว่าเลยเตรียมใจไว้ให้ดีล่ะ
死んだ方がマシだったと思えるほどのな。覚悟しておけ。
โอเคจบ mission ครับเอาล่ะเป็นไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่นต่อเนื่องไปเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับเหล่าสาวก Dragon ball ทั้งหลายบ๊ายบายจ้า